สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ทุกๆท่านกันด้วยนะฮะเจอกันคืนนี้เช่นเคยครับผมก็จะมาชวนเพื่อนๆนั้นร่วมคุยร่วมแชร์ถึงประเด็นเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการแข่ง MotoGP นะฮะ เหลืออีกประมาณอาทิตย์กว่าก็ใจจดใจจ่อจริงๆนะครับผมก็ลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะมาถึงสักทีนะสนามที่เคเรสที่สเปน ก็วันนี้จะคุยกันถึงมาร์คมาเกวซนะครับกับช่องว่างเก้าแต้มที่เขาตามอันดับหนึ่งก็คือโดวิโซโซอยู่เนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันมีผลอะไรกับตัวมาเกวซไหม เก้าแต้มนะฮะอันดับสองก็รอสซี่รอสซี่ก็ตามโดวิอยู่ประมาณสามแต้ม อันดับสี่ก็มาเกวซนะฮะมาเกวซก็ พลาดล้มไป สำหรับเก้าแต้มที่มันยังห่างกันอยู่เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าจิ๊บจิ๊บนะสิวๆมากนะครับ แต่หลายคนก็แอบลุ้นแอบเชียร์อยู่ว่าให้แบบมาเกวซนะผูกขาดเยอะไปแล้วให้คนอื่นเขาได้แรงได้มีลุ้นกันบ้างเถอะนะครับก็นานาทัศนะนะครับที่เราจะเสนอความเห็นไป สำหรับ Honda เองตอนนี้รู้สึกมันจะมีความไม่ชอบมาพากลตั้งแต่สนามที่ผ่านมาใช่ไหมฮะที่เราเห็นว่า Honda เนี่ยคว่ำไปสามคันคือไม่ใช่ว่าคว่ำหรอกคือลอเรนโซอาจจะไม่คว่ำแต่มีปัญหาไง คือมีปัญหาตั้งแต่รอบซ้อมนะฮะทางแฟนคลับของเรปโซฮอนด้าก็ตามลุ้นอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะในในทีม เพราะว่าลอเรนโซเองมาเกวซเองเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่รอบซ้อมแล้วนะครับในเรื่องของโซ่จริงๆมันไม่น่าจะมีมันไม่น่าจะเกิดปัญหาได้ใช่ไหมครับกลายเป็นว่าทั้งสองคันเนี่ย ทั้งลอเรนโซเองในรอบซ้อมก็ต้องเปลี่ยนรถใช่ไหมเอารถไปพิงไว้กำแพงแล้วก็วิ่งไปเอารถอีกคันหนึ่ง ปรากฏว่าพอพอวิ่งไปเอารถอีกคันที่สองมาลองเซตเกียร์เซตคลัตช์ออกมาไม่ได้ดั่งใจลอเรนโซก็เลยทำให้ผลงานออกมาไม่ดีนะฮะ ในขณะที่ตัวมาเกวซเองก็มีปัญหาอยู่รอบซ้อมนะครับแต่กลายเป็นว่าตอนแข่งจริงรถของลอเรนโซเนี่ยเกิดมีปัญหาอยู่คันเดียวนะฮะ ก็เลยทำให้เราคิดไปว่าตอนนี้ทีมทีมงานของของเรปโซเนี่ยผิดพลาดอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วพวกเขาเนี่ยแก้ปัญหาได้หรือยังกับสนามที่กำลังจะมาถึงที่เคเรสสเปนนะฮะ คนที่เชียร์มาเกวซเชียร์ลอเรนโซเชียร์ฮอนด้าเนี่ยก็คงจะต้องแอบเอาใจช่วยกันหน่อยนะครับว่าให้พวกเขาเนี่ยจัดการกับปัญหานี้ให้มันเสร็จสิ้นให้มันเบ็ดเสร็จสักทีนะฮะหลายคนก็รู้สึกว่าจะได้ใจกันยกใหญ่เลยตอนนี้ที่เห็นมาเกวซล้มเห็นรถของ Honda มีปัญหาทั้งสองคันนะครับรวมทั้ง Honda ของแคลคัสโลด้วยนะฮะแคลคัสโลถามว่ามาดีไหมก็มาดีนะสนามที่ออสตินอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่พลาดล้มไปซะก่อนบางคนมองว่ามันไม่ได้ล้มที่ว่าคาสโลเขาประมาทอย่างเดียวหรอกมันอยู่ที่ทีมช่างด้วยอ้าวก็ว่ากันไปตรงนั้นนะครับ สำหรับที่เคเรสสเปนเนี่ยมาเกวซก็เป็นแชมป์เก่าอยู่ด้วยถูกไหมฮะแล้วที่สองที่สามก็จะเป็นโยฮันซาโก้แล้วก็ เอียนโนเน่ ซึ่งสองคนหลังเนี่ยก็ตัดไปได้เลยนะผมว่าไม่มีโอกาสที่จะกลับมามาลุ้นโพเดียมอยู่แล้วล่ะในในในสนามที่ที่จะถึงเนี่ย ลุ้นได้อันดับที่หนึ่งในสิบที่ผมว่าก็เก่งแล้วตรงนั้นนะฮะอันนี้ขอโทษขออภัยเทพโจแล้วก็ซาโก้ด้วยแล้วกันนะฮะแต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆกับสถานการณ์ทีม เค ที เอ็ม และอาพิเลียเนี่ยต้องลุ้นกันยาวหน่อยนะฮะอ่ะผมคงไม่พูดถึงเยอะนะครับประเด็นนี้ผมคงคุยถึงอันดับ หนึ่งถึงห้า ดีกว่านะครับว่าจะจะมาขับเคี่ยวกันเนี่ย โดวิซิโอโซก็ทำสงครามจิตวิทยาอย่างที่ผมนำเสนอไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะฮะว่าพูดถึงมาเกวซพูดถึงรอสซี่นะครับคือตัวเขาเนี่ยได้เปรียบไงตอนนี้นะฮะได้เปรียบอยู่คะแนนนำอยู่ทั้งที่ไม่ได้เข้าไม่ได้ยืนโพเดียมในสนามที่ผ่านมาแต่กลายเป็นว่าส้มหล่นได้ได้คะแนนเยอะกว่าเพื่อนไปนะฮะก็นำอยู่นำมาเกวซอยู่เก้าแต้ม <coughs> ถ้าบอกว่าเป็นปัญหาจิ๊บจิ๊บเป็นปัญหาสิวๆมาเกวซก็คงจะ คงจะสบายใจได้นะไม่ต้องห่วงหรอกพี่อะไรอย่างเงี้ยหลายคน inbox มาคุยกับผมนะว่า โอ้ยแบบเก้าแต้มนี่หายห่วงพี่อย่าไปคิดมากนี่มันเป็นการเหมือน set zero ใหม่เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ เหลือตั้งสิบกว่าสนามนะฮะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้โดวีก็แรงไปอย่างนี้แหละผมเห็นมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ยเอาตรงนั้นว่ากันไปนะฮะ <coughs> สำหรับมาร์คมาเกวซเองเนี่ยผม ผมชื่นชมเขาในในภาวะความกดดันที่เขารักษาควบคุมอารมณ์ได้ดีนะครับเราจะสังเกตเห็นที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าเขาจะตามใครก็ตามอยู่ก็ตามแต่เขาก็มาแซงรอบสุดท้ายอย่างเงี้ยหรือมาแซงไม่กี่โค้งก็แซงได้นะอันนี้มันบ่งบอกว่ามาเกวซนั้นค่อนข้างที่จะมีสมาธิดีในในการแข่งขันที่มันกดดัน แต่มันกลายเป็นว่าที่สนามที่ออสตินเนี่ย เขาไม่ได้กดดันอะไรเลยแต่เขาทำร้ายตัวเองเฉยๆนะฮะ ผมสังเกตเห็น ความเขาเรียกว่าความหายนะที่มันเกิดขึ้นกับกับตัวมาเกวซเนี่ยตั้งแต่สนามที่อาร์เจนตินาแล้วล่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าทางทีมงานของเรปโซฮอนด้านี่จะออกมากวักไม้กวักมือออกมาให้สัญญาณว่าเฮ้ยพอเถอะเบาๆเถอะเบาๆลงหน่อย แต่มาเกวซก็หาได้เชื่อไม่นะฮะไม่ไม่ได้เชื่อเลยนะกลับ กลับแบบว่าเฮ้ยแบบฉันจะต้องทิ้งห่างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตรงนั้นผมคิดว่ามาเกวซน่าจะโดนเข้าห้องเย็นแล้วล่ะนะครับคือทางเจ้าของทีมหรือทางเจ้าหน้าที่ของทีมงานของเรปโซฮอนด้าน่าจะมีการ ปรับทัศนคตินะฮะเรียกไปคุยแล้วเราว่าให้แบบต่อไปนายทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ ผมคิดว่าตอนนั้นนะตอนตอนที่พอเสร็จสิ้นสนามที่อาร์เจนตินาเนี่ยผมคิดว่ามาเกวซน่าจะ น่าจะใช้แผนเดิมอยู่ก็คืออาจจะทิ้งห่างแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบรีบร้อนอย่างนี้อย่างนี้นะฮะมันเลยกลายเป็นว่าเขานั้นแพ้ภัยตัวเอง มาสนามที่เคเรสเนี่ยโอเคแหละมาเกวซก็ยังเหนือชั้นกว่าทุกคนอยู่ด้วยความที่เป็นสนามบ้านเกิดตัวเองเนี่ยนักบิดสเปนได้ได้เปรียบทุกชาติอยู่แล้วนะครับที่ แข่งที่ที่บ้านเกิดเนี่ยนะ ก็ได้แต่หวังว่ามาเกวซเนี่ยคงไม่ใช้วิธีการคิดแบบเดิมๆนะครับคือไม่พยายามที่จะทิ้งอะไรให้เยอะเกินไป ผมเห็นมาเกวซเนี่ยใช้ วิธีการเนี่ยมาสอง สองสนามนะคือตั้งแต่อาร์เจนตินาแล้วเหมือนว่าเขาจะได้ใจ พอเขาทิ้งเยอะไงทิ้งทิ้งเยอะเสร็จปุ๊บพอมาที่อเมริกาเนี่ยเขาก็คิดว่าโอเคล่ะเขาคงต้องต้องทำอย่างนั้นไป ในมองมันมองได้หลายแง่นะครับมันมองได้อีกมุมหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเขาทำได้เนี่ยเขาจะกลายเป็นว่าสร้างความน่ากลัวให้กับคู่แข่ง มันทำให้คู่แข่งเนี่ยหมดพลังเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นใครสักคนหนึ่งที่ตามตามจ่าฝูงอยู่เนี่ยแล้ว สามสี่ สนามเนี่ยคุณ ทิ้งแบบโดนทิ้งห่างไปเป็นสิบวิเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะมีกำลังใจไหมคือถ้าไม่เข้มแข็งจริงๆเนี่ยผมว่าโอ้ฟอร์มนี่เป๋ไปเลยนะจริงๆสมาธิเสียไปเลยนะฮะมาเกวซอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้อาจจะเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้ทำลายคู่ต่อสู้ไงคือแบบชนะให้มันขาดลอยไปเลยเหมือนกับที่บาติสต้ากำลังทำอยู่ในเวที World Superbike ตอนนี้มันก็เลยทำให้แชมป์เก่าอย่างโจนาธานเลียเนี่ยขวัญหนีดีฟอร์แล้วตอนนี้เห็นไหมสนามล่าสุดที่ผ่านมาก็โดนยามาฮ่าซิลที่สองไปอีกนะครับมันก็เลยบ่งบอกให้รู้ว่าการที่เราทิ้งห่างใครสักคนหนึ่งเยอะๆปุ๊บมันทำให้คู่ต่อสู้ที่ที่จะมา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 เบียดเราเนี่ยมันทำให้เขาเสียขวัญเสียกำลังใจไงมาเกวซอาจจะคิดอย่างนั้นอยู่ก็ได้นะครับแต่บังเอิญเขาอาจจะโชคร้ายไปหน่อยแพ้ภัยตัวเองนะฮะ <coughs> พอมาถึงสนามที่เคเรสที่กำลังจะมาถึงเนี่ยคนที่มีอันดับที่จะที่จะลุ้นก็คงจะต้องเป็นสามคนที่เหลือใช่ไหมครับคือรอสซี่ โดวิซิโอโซแล้วก็อเล็กลินซึ่งได้ใจนะครับกำลังใจมาเต็มเหลือเกินในช่วงนี้เนี่ยประกอบกับรถซูซูกิเหมือนจะเดินมาถูกทางนะคือผมไม่เห็นความผิดพลาดของซูซูกิเลยนะเอาจริงๆตั้งแต่สนามที่อาร์เจนตินาแล้วล่ะในส่วนของยามาฮ่าเนี่ยยังยังพอที่จะเห็นอยู่โดยเฉพาะสนามที่ ที่ รอสซี่พยายามที่จะแซงคืนลินเนี่ยหลายครั้งรอสซี่ก็ผิดพลาดนะฮะก็คือบานออกไปบ้างขาดขาดเกินเกินบ้างตรงนั้นนะฮะดีที่ไม่ล้มไป แต่มันกลายเป็นว่ารินเนี่ยนิ่งที่สุดเอาฟอร์มสองสนามมาวัดกันไล่ตั้งแต่เจนติน่าไล่ตั้งแต่ที่ออสตินเนี่ย ซูซูกิก็เลยเลยเลยได้ได้ใจนะฮะตอนนี้ <laughs> ได้ใจอยู่พอสมควรอยู่ สนามนี้ผมก็คิดว่า Rossi Rossi เองตัว Rossi เองก็หลังจากที่โดวิโซโซออกมาพูดในวิจารณ์ในในเชิงสองแง่สองง่ามเนี่ย Rossi ก็น่าจะเก็บประเด็นนี้ไปไปคิดไปไป ทบทวนดูบ้างนะครับว่าเขานั้นจะจัดการกับการแข่งที่สเปนสนามนี้อย่างไรนะฮะ สนามที่แล้ว Rossi ก็ไม่มีโพเดียมนะครับ <coughs> แต่ถ้าถามว่าศักยภาพของ Rossi เนี่ยพอที่จะไล่มาเกวซได้ไหมไล่ได้แน่นอนนะฮะ คิดว่ามาเกวซน่าน่าจะน่าจะเก็บเก็บประเด็นที่ว่าอยากจะทิ้งห่างทุกคนไปเนี่ยอยากจะเก็บมาคิดแล้วนะครับว่าเขาไม่ควรที่จะทำอย่างนี้แล้วล่ะ สนาม ปีปีปีที่ผ่านมาเราจะสังเกตเห็นว่ามาเกวซเนี่ยขี่แบบถนอมยางแล้วก็มาไล่บี้ไล่แซงเอาในช่วงรอบ สองสาม รอบท้ายๆถูกไหมครับเขาจะใช้สูตรนี้ แม้ว่าอาจจะบี้ช่วงน้ำช่วงแรกๆอยู่แต่แต่ไม่พยายามจะตะบี้ตะบันให้มันมากนัก แต่พอมาสนามเนี่ยเราได้เห็นว่าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนแผนนะครับอาจจะเปลี่ยนแผนอาจจะกลัวว่ารถของโดวิซิโอโซ เองหรือว่ารถของซูซูกิเองหรือว่าจะเป็นทีมรองอย่างแจ็คมิลเลอร์เองเนี่ย มันแรงขึ้นไงเขาก็เลยอาจจะไม่ไว้ใจก็เลยจะจะชิงความได้เปรียบก่อนเพื่อที่จะแบบว่าให้ให้ได้สบายสบายในช่วงท้ายๆนะฮะอาจจะมีแผนนั้นแต่ผมก็เชื่อว่าในเคเลสเนี่ย มาเกวซไม่น่าจะทำแบบนี้แล้วล่ะนะด้วยความที่ได้ได้บทเรียนไปถ้าเกิดว่าเขาพลาดไปแล้วคะแนนมันทิ้งไปกว่านี้เนี่ยมันคิดหนักแล้วนะจริงๆตอนนี้มันยังเป็นแค่ สามสนามอยู่ไงถ้าเกิดว่า สี่ห้า สนามแล้วยังตามโดวิอยู่ตามรอสซี่อยู่เก้าแต้มบ้างสิบกว่าแต้มยี่สิบแต้มเนี่ยตรงนี้เสียหายกับทีมนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า เก้าแต้มที่เหลือเนี่ยโอเคละระดับมาร์คมาเกวซไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่คุณก็อย่าลืมนะครับว่าตัวตัดแต้มเนี่ยมันมีเยอะปีนี้เนี่ย มันมีดาวรุ่งขึ้นมาเยอะนะฮะผมยังไม่ได้ตัดหลายๆคนออกไปนะไม่ว่าจะเป็นมาวริกเบียเลสที่ค่อนแคะโดนค่อนแคะเยอะเหลือเกินว่าเป็น คงจะหมดไฟแล้วล่ะแต่กับอายุแค่นี้นะกับสภาพของของรถมันไม่ได้อยู่ที่รถหรอก คือถ้าเกิดว่ารถมันมีปัญหานะโอเคมันเข็นยากนะแต่ถ้าคนมีปัญหาเนี่ยมันยังพอที่จะปรับทัศนคติพอที่จะแบบว่าปรับแท็กติกปรับวิธีการเพื่อที่จะ นำมาปรับใช้ในการ ต่อสู้ได้อยู่นะครับเชื่อว่าเบียเลสเนี่ยยังมีของของดีอยู่เอ๊ะผมเชียร์เบียเลสออกนอกหน้านอกตาไปหรือเปล่าเพื่อนนะ อีกอีกคนนึงก็คือใครนะคือ แคลคัสโล คนนี้ผมคิดว่าฟอร์มการขับผมว่าไม่ได้ด้อยไปกว่าอเล็กลินเลยนะจริงๆเพียงแต่ว่า ทั้งคาสโลเองทั้งลินเองเนี่ย ถ้าเอาปีที่แล้วเนี่ยคือล้มเยอะไปหน่อยแต่มาสนามนี้กลายเป็นว่าเอ้ยมาปีนี้กลายเป็นว่าลินเนี่ยกำจัดจุดอ่อนของตัวเองในด้านนั้นออกไปแล้วในขณะที่คาสโลเองก็ยังยังขาดขาดเกินเกินอยู่แต่ถ้าถามว่าฝีมือเนี่ย ไม่ได้หนีไปจากลินนะผมมองอย่างนั้นนะแคลคาสโลนะฮะแล้วศักยภาพของ แอล ซี อาร์ Honda ปีนี้เราได้เห็นอยู่แล้วว่าที่ที่สนามที่กาตาร์สนามแรกเนี่ย top speed เนี่ยก็พอๆกับดูคาติพอๆกับมาร์คมาเกวซแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าทีมงานทีมช่างเนี่ยเขาจะปรับเซตรถยังไงให้มันออกมามาดีแล้วตัวแคลคาสโลเองเนี่ย เขาจะปรับปรุงการขี่ของเขายังไงให้มัน คือบู๊ก็บู๊ได้แต่ถ้าคุณบู๊เสร็จปุ๊บแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะพลาดได้อย่างที่มาเกวซเองก็ยังพลาดเลยนะเห็นไหมนั่นแหละนะฮะ <coughs> สนามที่เคเลสคงจะต้องบู๊กันมันอยู่แน่นอนนะฮะ แล้วก็ คิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะตามข่าวเนี่ยคงจะได้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าความพร้อมของแต่ละคนก็หมายมั่นปั้นมือเต็มที่อยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นโดวิซิโอโซเองเนี่ยก็ออกมาทำเขาเรียกว่าสงครามจิตวิทยาเนี่ยหลายต่อหลายครั้งนะครับเพื่อที่จะดึงขวัญกำลังใจให้ตัวเองนะครับเพื่อที่จะข่มขวัญมาร์คมาเกวซข่มขวัญคู่ต่อสู้เนี่ย ในขณะที่มาร์คมาเกวซหรือว่าลอเรนโซเองก็คงจะได้บทเรียนจากสนามที่แล้วไปนะครับทั้งรวมทั้งทีมช่างของเรปโซฮอนด้าเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการบี้กันที่มันเร้าใจอีกสนามหนึ่งนะครับมันเป็นการชิงความได้เปรียบนะฮะตอนนี้ความความกดดันถ้าเกิดว่าผ่านตรงนี้ไปถ้ามาเกวซเนี่ยไล่จี้มาเสร็จปุ๊บแล้วโดวิซิโอโซไม่มีโพเดียมตรงนี้เนี่ยคิดว่าดูคาติอาจจะ จากที่ขวัญกำลังใจกำลังดีอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะกลับมาขวัญเสียอีกเหมือนเดิมก็ได้นะฮะตรงนี้ หรือแม้กระทั่งตัวรอสซี่เองที่มีโพเดียมเนี่ยสองสนามซ้อนกันแล้วเนี่ยก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเขายังขึ้นโพเดียมสนามนี้ได้อีกผมเชื่อว่านะครับว่ากำลังใจยามาฮ่าก็มาเต็มแน่นอนแล้วมีแรงขับเคลื่อนที่จะก้าวไป สู่แชมป์สนามในอีกในสนามใดสนามหนึ่งวันข้างหน้าเนี่ยผมผมเชื่อว่ารอสซี่ยังยังมีไฟเต็มที่อยู่นะครับในขณะที่ บี แอล เอส เองเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นโพเดียมได้สักสนามผมก็เชื่อว่าท็อปกันเนี่ย ก็น่าจะกลับมาฟอร์มดีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้อ้าว จะเกิดอะไรขึ้นก็คงจะต้องตามลุ้นนะครับตอนนี้โหใจจะขาดแล้วรอไม่ไหวนะฮะวันที่ห้านะครับวันที่ห้าพฤษภาคมเจอกันแน่นอนสำหรับ เวลาที่เหลือผมก็จะนำเรื่องราวต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับวงการแข่งรถอาจจะไม่ใช่ MotoGP อย่างเดียวหรอกอาจจะเป็นทั้ง World Superbike ด้วยหรืออาจจะเป็นในเรื่องของข่าวสารข้อมูลรถอะไรต่างๆที่น่าสนใจนะฮะหรือเพื่อนๆคิดว่าอาจจะมีอยากให้ผมได้พูดเรื่องอะไรก็นำเสนอข้อมูลกันมาได้นะครับถ้ามันเป็นสิ่งที่ให้แบบผมฟังดูแล้วผมอาจจะแบบ คิดว่าให้มันน่าจะเป็นประโยชน์นะนะครับมันมันน่าจะแบบว่าเป็นความรู้แก่สาวก MotoGP ผมก็จะนำมาบอกเล่าต่อกันไปในคลิปหน้านะครับติดตามกันไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็รบกวนกดไปเลยนะฮะจะได้ไม่พลาดสิ่งที่เราจะร่วมคุยร่วมแชร์กันเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ